สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ผู้กำลังติดตามปู่เยี่ยมพารวยทุกท่านนะครับ อ่ะมาชมหมอก จัดจัดตอนเช้านะครับ ของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ หมอกหมอก หมอกที่อำเภอเพ็ญ ขนาดสายแล้วนะครับผม สายหมอกยังลงจัดนะครับหมอกเลยนะครับ ในระยะรัศมี มองออกไป ประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ย เต็มไปเลยล่ะครับหมอก ขนาดสิบกว่าเมตรนี่ วัวยังเลือนลางเลยนะครับ หมอกตอนเช้าๆเลยล่ะครับ มาชมกันมาชมกันนะครับ วัวกับสายหมอกจะเป็นยังไงเช้าวันนี้ เช้าเช้าประมาณหกโมงก็ต้อง ปล่อยวัวออกมา กินฟางน้ำหมอกแล้วครับฟางข้าวแห้งมันโดนหมอกมันจะนิ่ม ฟางที่นิ่มๆก็จะชอบนะครับมันก็จะเคี้ยวกินกัน นะครับพวกหญ้าพวกอะไรก็ตามท้องทุ่งก็จะแห้งไปหมดแล้วล่ะครับ เขียวๆก็นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ชมสายหมอกไปดู ก่อนนะครับค่อยตัวเลขสวยๆ ปู่เยี่ยมมีตัวเลขสวยๆให้ชมนะครับผม ตัวเลขตัว นัดแล้วต้องมาแรงไหมนะครับผม แรงจัด ตัดไม่ลงแรงจัดตัดไม่ลงนะครับผม ก็มีศูนย์สอง ก็มีประมาณศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่นะครับผม เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ทำนองนี้แหละ หกตัวนี่เอาไม่ลงนะครับตัดไม่ลง แต่ว่าถ้า ชอบเลขวิ่งก็วิ่งเก้าแล้วครับ วิ่งเก้าก็เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ก็มาแข่งกันอีกแล้วครับว่าเก้าสองกับ เก้าสามเก้าสี่ตัวไหนจะแรงนะครับผม ก็แรงทั้งสามตัวอีกนะครับผม อ่ายังชอบอยู่นะยังชอบอยู่นะศูนย์สองก็ชอบ ศูนย์สามก็ชอบมาได้นะครับเก้าสองก็ชอบเก้าสี่ก็ชอบ ตกลงเลยว่าไม่สามารถตัดลงได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ค่อยไปดูตัวเลขกันนะครับ ชมธรรมชาติของหมอกไปก่อน อ่าวันนี้เป็นโพนนะครับ โพนสมุนไพร อ่ามีบัวละเพชร ข้างบนนู่นตูดหมูตูดหมา ฮ่าฮ่า ตัวนี้ก็สมุนไพรชั้นยอดแล้วครับ เอาวัวไปไหนแล้วมองไม่เห็นเลยนะครับ นู่นไปนู่นแต่มองไม่เห็นนะครับ ในกล้องโอ้วันนี้หมอกจัดจริงๆนะครับผม หมอกจัดหมอกจัด สายหมอกมันจัดสายหมอกมันจัด ทางภูเขาก็คงจะลงกันจัดนะครับ เมืองเลย ภูหลวงภูกระดึงนะครับผม ไปทางสกลก็มีภูเขาก็คงจะลงอย่างนี้แหละ แต่อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ เย็นๆนะครับรู้สึกเย็นๆไม่ถึงว่ากันหนาวมากหนาวจัด พวกวัวเขาก็ มาเล็มฟางแล้วครับ ฟางถูกหมอกกันนิ่มๆฟางพวกนี้เป็นฟางที่ใช้รถเกี่ยวนะครับผม รถเกี่ยว หลังจากอัด เขาขน ก้อนที่อัดไปพวกที่เหลือทิ้งก็ที่เหลือๆก็วัวชอบนะครับนี่ เป็นฟางพวกนี้นะครับผม เขาถูกเขาถูกไอ้ น้ำหมอกเขาจะนิ่มนะครับผม นิ่ม เป็นอย่างนี้นะครับวัวชอบนะครับผม วัวก็จะกินกัน นะครับ ไปทางไหนแล้ววัวไปทางไหนแล้วไปทางโน้นแล้วนะครับผม ไป เล็มไปเล็มไปแล้วครับ ชมสายหมอกนะครับ อยู่บ้านนอกก็มีอะไรน่าดูชมนะครับเช้าเช้าก็ตื่นขึ้นมา ก็ ชีวิตประจำวันของ ท่านเรา ก็คงจะเหมือนเหมือนกันละครับ เช้าขึ้นมาก็ ต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟ อ่า ขนมปัง ไข่ดาว หลังจากนั้นก็ ปล่อยวัวแต่เช้าแล้วครับให้เขามาลงเล็ม หญ้าตามทุ่ง กินประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็อิ่มแล้วครับหลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาส่วนตัวของเขา ก็คือนอนนะครับผม นอน อีกทีก็ รู้สึกหิวน้ำจัดๆนั่นแหละครับ ประมาณเที่ยงนั่นแหละ เที่ยงหรือบ่าย เขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็เล็มหญ้าตามภาษาเขาไปอีก ไปแล้วไปแล้วหลายตัวนะครับผม สำหรับฟาร์มที่ปู่เยี่ยมมีก็ สิบกว่าตัวนะครับ อาชมตัวเลขนะครับผม อ่าไม่กี่นาที <coughs> หมอกก็จางไปแล้วนะครับผม พอตะวันขึ้นหน่อยก็จางไปแล้วนะครับผม ยังเห็นอยู่ที่ตามยอดไม้นะครับผมอ้ามาดูตัวเลขนะครับผม <coughs> ตัวเลขตัวเลขสวยๆนะครับผม เอาชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ ตัวเลข ชุดหมากล้อมนะครับที่จะคลอดที่จะออกในวันที่สามสิบธันวาสองห้าหก หกสี่นี่นะครับอ้าวเขียนผิดเดี๋ยวแก้ให้ใหม่ เขียนยังไงไปเขียนอย่างงู้น ก็ลงไปธรรมดาแหละครับ คนเฒ่าคนแก่ <laughs> จะเขียนตัวหนึ่งก็ไปเขียนตัวหนึ่งนะฮะ อ่าแก้ให้แล้วนะครับผมผิดตรงนี้นะ สองห้าหกสี่นะสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่งวดส่งท้ายปีเก่านะครับผม สองสามห้านะครับบวกร้อยมาไล่ได้หนึ่งนะครับ ห้าสาม ตัวนี้ได้วิ่งที่เจ็ดนะครับผมตัวนี้ <coughs> ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเอาดู ตรงนี้จะมาหนึ่งตัวแล้วครับศูนย์เก้าห้าหกซึ่งห้าหกอยู่ตรงนี้ศูนย์เก้าอยู่ตรงนี้ อ่าปู่เยี่ยมคิดว่าฝั่งที่จะมาเนี่ย เก้าเป็นประธานนะครับ ไม่เก้าศูนย์หรือเก้าห้าก็จะต้องมาหนึ่งตัวหรือเก้าหกนะครับ อพอจับตัวเลขแล้ว ตัดไม่ลงจริงๆนะครับ ก็ได้ที่เก้าศูนย์สองละศูนย์สองละครับหกศูนย์สามศูนย์สามละครับ ห้าสี่เก้าสี่เก้าเก้าสี่ละครับจับห้าใส่หลักร้อย หกสามเก้าก็ได้ที่สามเก้ากับเก้าสามแล้วครับตัวไหนจะมา เลขน้อยตัวก็กลับไว้ได้นะครับผมบนล่างได้ นะครับผม ในชุดนัดแล้วต้องมานัดแล้วต้องมา อ่าแล้วก็ชุดนี้ก็ถอดออกจากหมากล้อมอีกทีหนึ่งนะครับมันก็ได้ตรงกันจะมาอย่างนี้นะครับผม ปู่เยี่ยมกำลังจับเลขตัวเดียว สองตัวเนี่ยจะเอา สูตรไหนมาจับดีนะครับ ก็ยังไม่ก็ยังก็ยังค้นหาอยู่นะครับว่าจะเอาสูตรไหนมาจับให้เหลือเลขน้อยชุดนะครับผม อ่ะอำลาพาจากในวันหมอก ลงเยอะๆสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ เอฟ ซี ก็ติดตามกันแล้วกันนะครับผม ติดตามไปเรื่อยเดี๋ยวปู่เยี่ยมช่วงนี้กำลัง เก็บฟางให้วัวอยู่นะครับผม ก็เลยไม่ค่อยออกคลิปเท่าไหร่ อ่ะอำลาพาจากนะครับผม กับคลิปที่ตัดไม่ลง มีเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ้าวชมสายหมอก ที่เดิมนี่แหละนะครับผม หมอกก็จางไปแล้วหมอกก็จางไปแล้ว หมอกจางนางจรหมอกจางนางจร หนาวหนาวร้อนร้อนไปทั่วละช่วงนี้